มีมีมี
เริ่มเปลี่ยนร่มว่ะ เอ้ากำ โอเค เอ่อ คนน่าจะอยู่ฝั่งนั้น อืม อืมกำ คนลงท่าเรือครับเมื่อกี้ โอเค ได้ยินเสียงเมื่อกี้ แกล้งเป็นบอทกันแล้วไง นาย นายคิส
หืม
โชว์ โชว์หน่อย
โชว์ล้มเหรอ
เหมือนเมื่อวานไง นาย เรามาแล้วนะ
กำลังตามไป
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไปเก็บงานให้หน่อยครับ
ไปไหนอะมันตามหลังไปอยู่
เอาเหรอ นายต้องเดินนำหน้าดิ
เดินให้
โอเค
อืมมันดัดฟ้า
Watch out!
ดาดฟ้า ไหนครับ
Watch out!
สีแดง
โอเคครับแป๊บนึงครับ
อืมเห็น
ผมหาที่สูงเล่นก่อนครับ
มันหลอกมัน
โอเคครับ มีเพื่อนเขาสองขึ้นได้นะ
นี่จะลง
Watch out!
แบบ
Marked a location.
เอาอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม
เนาะ
ก็
มันอยู่แถวนั้นน่ะมันปั๊มน่าจะปั๊มยาอยู่ ผมก็ผมเจอ
อยู่ชั้นล่างนะ
โอเคครับ นายมาช่วยเราหน่อย
แป๊บเราน็อกอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บแต่ชุบนั่นก็ จะเปิดชุบเราชุบเปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตามใจเย็นเออ
อ้าว
ถึงไม่ดี
บอทหรือคนมั้ง
คนครับ
ครับ
คนครับ เอาแล้วตัวที่ยิงนายอยู่เมื่อกี้อยู่ไหน
ตัวนั้นนะมั้ง
มันลงตึกแล้วไง
ไม่มันคนละตัวป่ะเดี๋ยวแป๊บ เคลียร์ตัวนี้ ตัวหลังไม่รู้ว่าคนหรือบอท
นั่นแหละ
อ้าว
หมด
กำ นายอยู่บนบ้านเช็คให้หน่อยค่ะ
หมดครับ
โอเคครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเลย
เก่งเกิน จะเล่นด้วยอ่ะ
อะไรนะครับ
เก่งเกิน แค่ชี้ก็ตายยิงขนาดนี้แข่งโปรลีกนี่ว่า
ผมเหรอ
เออ ได้อยู่ เนี่ยสเต็ปการยิง
กรรม เกินไปแล้วครับ โอเค
ผมเพิ่งเล่นสองเพิ่ง รถล่าอะไร
มีแค่มอไซค์นะนะ
เพื่อนแบก
รถใหญ่อยู่ตรงที่ผ่านมาเมื่อกี้เราไม่ได้เอามานะ
ทำไมเกมมันไม่ให้มอไซค์อัดสามได้
จริง ชอบสอนเนี่ยว่ะ ตำรวจจับนะเพื่อนซ้อนสาม
โอเคครับ
ซ้อนซ้ายซ้อนสองแล้ว
อยู่ฝั่งซ้ายมีแอร์ดรอป
ขอโทษ
อืม โอเค เล่นขาก็ได้
ในเมืองมีคนฟาร์ม
โอเคครับ
มี เอ็ม เจ็ด นะเพื่อนเอา เอ็ม เจ็ด มา
I got supplies.
ป่านนี้มี เอ็ม เจ็ด ตกมามา ข้างหน้ามีคน
ตรงไหนครับ
ไม่อยู่ข้างนอกนะตึก
อืมตรงตึกสูงแน่นอน
ข้างหน้าบนเขานะ
Marked a location.
โอเคครับ
เป็นตึกนี้นะยิงฟรี มี ดี พี อ่ะ เอ็ม โฟร์
อืม กำ ผมอยู่ตรงกลางวงนี่ ชิบหาย เจอคนบ้างไหมครับ
Marked a location.
โอ้ย คนอยู่ฝั่งนี้วะ ฝั่งโน้นมีเหรอครับ
ตรงมาร์ค
โอ้โห เอ็ม สองสี่นี่ชัดเจนเลย
มันต้องวิ่งเข้าวงอ่ะ โอ้ไม่รอบด้านนะ
อยู่อยู่เต็มเลยครับ โอ้ชิบหายเราขอโทษ
ไม่เห็นเลย
ข้างหลังก็มี
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้
โอ้ย เยอะว่ะ
ได้ครับ
นายมันบอกเราแล้วว่ะ
รอบด้านเลย ไปอ่ะโอเคเดี๋ยวผม
โอเค
โอเคโอเค
มาเก็บงานช่วยหน่อยครับ นายคริส นายคริสมาช่วยเราหน่อย
Marked a location.
ผมยิงกดให้อยู่ ผมมา
นายนายอยู่ไกลเราเกินไปอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในสโมกว่ะ
มาเดินเนี้ย ผมกลัวข้างหลัง
โอเค
น็อกสองเดินได้
อืม <laughs>
เดี๋ยวจากฝั่งโน้นมา
Marked a location.
โอเคครับ
อ๋อไม่ต้องเดินนะ
เรียกเพื่อนมาให้กำลังใจใช่ไหมนะฮะ
ใช่
ใช่
ยิงเองหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
น้อยก็
สโมกหมดแล้วนาย
เดี๋ยวหน่อยสบายใจ
อืม ขับรออะไร
ไม่ต้องเจอโซ่หรอกความสุดเลย
เราอยู่กลางวงกัน
ไม่มันเหลือฝั่งเนี้ยเมื่อกี้ผมยิงนก
อยู่ฝั่งโน้นฮะ
Marked a location.
อยู่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เอ้ยมาแล้วนะอยู่ใกล้แล้ว
อ้าววิ่งมาแล้วเหรอ
ใช่แถวเนี้ย
ตรงไหนอะ
หน้าเบอร์สามอ่ะ
แกนอยู่ฝั่งไหนครับอ๋อตรงถนนเลยว่ะ ตรงหนึ่งตรงหินนะ
โอเค โอ้
ถนนโล่งเลย ตกสอง
เอา
ข้างหน้าเลยแต่ตัวเดียว
นาย อยู่ตรงไหน
แต่ตัวเดียว
อยู่
แต่ตัวเดียวข้างล่างนะ
Marked a location.
โอเคครับ
แต่ตัวเดียวข้างล่าง โน่นนะตรงหินไกลๆอะ
มองไม่เห็น
โอเคครับ
Marked a location.
ตรงหินไกล
Marked a location. Location.
ๆแต่ตัวเดียว
มองไม่เห็นเลย
ไกลๆครับ อยู่นอกวง โอ้ไม่ต้องเล่นนะยิงคนเดียวนั่น สามเมตรมากกว่า